ตอนที่เราเริ่มเข้ามาแสดงตลกเนี่ยพอเข้ามาเราก็เริ่มมีงานมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเราเล่นตั้งแต่เที่ยง
ค่ะ
จนไปถึงเย็นไปเลิกตีสองตีสามเอางี้ถ้าถามเรื่องสุขภาพเราควรจะพักผ่อนวันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับตับเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่ดื่มเหล้าแล้วทำไมผมถึงเริ่มเป็นตับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมอเอ๋คุยนอกเวรจะพบกับพี่หลุยส์ชวนชื่นค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือคือต้องบอกว่าทีมงานคงชอบตลกค่ะ เพราะว่าเชิญศิลปินตลกมาหลายเทปแล้ว
ครับ
เขาคงอยากคุยจริงๆอ่ะ
อ๋อ
เขาก็เลยเอางานมา
ครับ
บังหน้า
ผมว่ามองตลกเหมือนคนไม่ปกติเปล่าฮะถึงเรื่องเอามาปรึกษาหมออะไรประมาณนี้
<laughs>
ครับ
คือจริงๆอย่างนี้ค่ะ คือคือมองว่าเวลาที่เราคุยกับศิลปินตลกเนาะ เราจะรู้สึกว่าหน้าที่เขาอะคือทำให้คนอื่นมีความสุขหัวเราะ
ครับ อือฮึ
ในขณะที่ชีวิตจริงๆของเขาอะอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น
ครับ คือถ้าจะมองมุมจริงมุมของของตลกจริงนะผมเป็นพูดในนามตัวแทนตลกเลยผมเป็นนักแสดงตลกแต่ชีวิตจริงผมก็คนปกตินี่แหละครับนะเราเป็นแค่นักแสดงบางคนบางทีเราขับรถอยู่หรือไปเดินตามห้างหรือเดินทั่วไปเล่นตลกให้ดูหน่อยคือเราไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ชีวิตตลกทุกคนมันมีมุมที่เป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ครับคนทุกคนมีฝันเนี่ยอยากเป็นดารานะ
อาๆค่ะ อืม อาค่ะ ค่ะ อืมๆ
อยากเป็นนักดนตรีแต่ฝันของพวกผมอะพี่น้องทั้งหมดเลยคือฝันเป็นนักดนตรี
ค่ะ อา
เป็นนักดนตรีเพราะมามามาฐานมาจากพ่อพ่อเป็นนักดนตรีแต่พ่อเขาก็เปลี่ยนอาชีพก็ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนเราก็ต้องตามเขาพอตามแล้วเออ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทิศทางที่พ่อพาไปเนี่ยมันดีไงพอมันได้ก้าวไปเรื่อยๆมันก็ต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความฝันเราอะ
ค่ะ
จากนักดนตรีกลายมาเป็นศิลปินตลกแล้วโดยที่เราจริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่คนตลกพ่อก็ไม่ใช่คนตลกทุกคนพี่น้องไม่ใช่คนตลกมาก่อน
อา อืม
แต่ด้วยมันทำเป็นอาชีพมันก็ต้องศึกษาว่าตลกคืออะไรตอนเริ่มแรกเมื่อประมาณสักสี่สิบปีที่แล้วทุกคนก็บอกอุ้ยตลกเต้นกินรำกินมันจะไปรอดไหมแต่พอเราได้ยืนหยัดใช้เวลาที่อยู่มาเนี่ยผ่านมาสี่สิบปีเนี่ยเราคิดว่า
ค่ะ อืม มันเป็นอาชีพของเราไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าเป็นอาชีพกับกับเราไปแล้ว
เคยสัมภาษณ์นักแสดงตลกหลายท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหล้าบุหรี่
อืม อ่า
อาจจะเจอกับของพวกนี้ แต่ว่าเท่าที่ฟังมาคือของพี่หลุยส์เนี่ยไม่มีอะไรพวกนี้เลย
คือตอนวัยรุ่นน่ะเราก็เห็นเพื่อนๆคือคือเราเหมือนเหมือนอ่าพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่ว่าถ้าทำงานต้องตั้งใจทำให้เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
คือในยุคที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็เหมือนแจ๊สเนี้ยพยายามค้นคว้าดูอ่าหนังดูละครดูภาพยนตร์ดูทุกอย่างที่เห็นเพื่อเอามาประกอบอาชีพ
อา ค่ะ ประชประยุกต์ใช้กับงานเรา
อ่ามาประยุกต์ใช้
ค่ะ
มาประยุกต์ใช้ทีนี้ไอ้เวลาที่เราจะไปทำอย่างนั้นอ่ะมันก็เลยมีน้อย
อืม
เราโชคดีอย่างหนึ่งตอนที่เราเริ่มเข้ามาแสดงตลกเนี่ย
ค่ะ
พอเข้ามาเราก็เริ่ม มีงานมีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง สมัยก่อนตลกน่ะเราเล่นตั้งแต่เที่ยง
ค่ะ
จนไปถึงเย็นก็เข้าคาเฟ่ต่อไปเลิกตีสองตีสามก็หมดเวลาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปสุขกับเรื่องพวกนั้น
ช่วงเวลาที่เราอยู่ในคาเฟ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีพวกของ เอ่อ เครื่องดื่มหรืออะไรต่อมิอะไรตลอดเวลาเนาะพี่หลุยส์เลือกที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวยังไงอะคะ?
อา ใช่ คือเราเคยลองแล้วเรา มันเราไม่ชอบมันอะ
อ๋อโอเค
พอลองแล้วเราเมาแล้วเราไม่สามารถตื่นมาทำงานได้อะ
อา เรารู้สึกไม่มีความสุขใช้กับมันไม่ได้
นอนไม่ คือคือนอนไม่ได้อะแล้วเราเป็นคนชอบนอนอะคือผมเป็นคนเป็นคนที่นอนแล้วหลับลึกมากแล้วพอเมาเราหลับไม่ได้อะเรานอนไม่ได้ต้องมานั่งเอาหมอนพิงให้ตัวตรงเงี้ยแล้วก็โอ๊ยเมื่อไหร่เราจะส่างสักทีแล้วเมื่อไหร่เราจะหลับได้อะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม อ๋อแล้วก็มีงานอดิเรกอย่างอื่นทำ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่ว่าง
ใช่ๆแต่ผมชอบไปทางด้านกีฬามากกว่าเป็นคนชอบเล่นกีฬาคือเป็นคนชอบเล่นกีฬาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วเตะฟุตบอล
ค่ะ อืม ค่ะ
โบว์ลิ่ง
ค่ะ
ตีกอล์ฟก็เลย
ที่เขาบอกว่ากีฬาทำให้ห่างไกลจากยาเสพติด หรืออะไรทั้งหมดนี่เรื่องจริง
อาอันนี้เรื่องจริงอันนี้อันนี้เรื่องจริง
ค่ะ
ถามว่าสังสรรค์มีบ้างไหมมันก็มีบ้างแต่แค่ก็จิบๆน้ำดื่มอา
ค่ะ ก็คือเข้าสังคมอะเนาะ
ผมสามารถนั่งอยู่ในวงเหล้าเนี่ยได้ได้เท่ากับที่เขานั่งกินกันอะไป
อา ที่เขาบอกว่าบรรยากาศในวงเหล้าสำคัญกว่าการดื่มเหล้า
อาใช่บางคนก็คุยเรื่องอดีตบางคนก็เรื่องอนาคตบางคนก็คุยเรื่องงานมันอยู่ที่เราเราไม่กินก็ได้อาจจะอะเป็นประธานหน่อยตั้งไว้แก้วหนึ่งจิบไปก็น้ำแข็งละลายไปเอาที่อ่าแมลงวันอาใช่ทั้งคืนแก้วเดียวก็ประมาณนี้
<laughs> ทั้งคืนแก้วเดียวโอเคค่ะอันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ถ้าใครอยากจะลองเอาไปใช้
ว่าใช้ได้เลยจริงๆอะเพื่อนไม่ฆ่าเราหรอกเพื่อนชวนไปกินเหล้าเฮ้ยไปไปด้วย
<chuckles> อือๆ
ไอ้ไปนั่งร้านอาหาร
ค่ะ
ไปผับไปบาร์ไปอะไรไปด้วยแต่ไม่กินแล้วก็ไปนั่งดูฟังเพลงอะไรก็มันก็ได้ในแบบนั้นก็ได้
โอเค ทีนี้ฟังดูเหมือนการใช้ชีวิตค่อนข้างโอเคเลย ออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วย แล้วก็ไม่ดื่มเหล้า
ครับ
ไม่สูบบุหรี่อะไรด้วยมีปัญหาสุขภาพหรืออะไรบ้างไหมคะที่ผ่านมา?
ครับ จริงๆแล้วผมอะมีเป็นเรื่องของภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้เป็นคือเป็นตั้งแต่ตอนที่เราอยู่บ้านนอกอะ
อืม ค่ะ
คือพอเราเป็นแล้วคนที่บ้านคือเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอะเขาก็ไม่ไม่มีใครพาเราไปหาหมอไม่อะไรก
ค่ะ อืม
็เห็นอะผื่นขึ้นอะปล่อยไปแต่ก็
แต่ว่ามีปัญหาอะไรถูกไหมคะ?
ก็ก็มีด้วยวัยครับด้วยอายุของเราก็มีอ่าไขมันในเลือดบ้างแต่ก็ตอนนี้ก็ทานยาลดไขมันแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็มีตับเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ดื่มเหล้าแล้วทำไมผมถึงเริ่มเป็นตับ
อ๋อ ค่ะ คือจริง ๆ เวลาที่มีปัญหาคนไข้มักจะถามว่าเป็นโรคตับ หรืออะไรเงี้ย มันมีหลายแบบของตับนะคะ
อะฮะ ครับ
ที่เจอบ่อย ๆ เวลาตรวจเลือดเนี่ย อย่างเช่นบอกว่าตับอักเสบอา
ครับ อะฮะ
คุณหมอจะบอกตรวจตับอักเสบ มีค่าเอนไซม์ตับขึ้น มันมีหลายอย่างเลยค่ะ
อืม
เอาง่าย ๆ ก่อนเนาะ อันที่หนึ่งมีการติดเชื้อ
ครับ
เช่น ไวรัสตับอักเสบหรือเปล่า
อ๋อ
นะคะ อันที่ สอง จากสารพิษ สารเคมีอะไรที่เข้าไปแล้วทำให้ตับทำงานหนักเกินไปแอลกอฮอล์เป็นอันหนึ่ง
ครับ อือฮึ
ยาก็ได้ค่ะนะคะ ยาหรือสมุนไพรบางอย่าง
อ๋อ
ซึ่ง ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่า เอ่อ ในนั้นมันมีอะไร อาจจะมีสารบางอย่างที่มีผลกับตับ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
นะคะ อันนี้ก็จะมีผลที่ทำให้เกิดเรื่องของตับ แล้วฮิต ๆ ตอนนี้เลยคือพวกไขมันพอกตับ
อ๋
บางคนอ้วนนะคะ หรือว่า เอ่อ ทานอาหารอาจจะไม่เหมาะสม แล้วก็ทำให้เกิดไขมันพอกตับ
อา
แล้วก็ทำให้ตับอักเสบได้ อันนี้ อันนี้เป็นสาเหตุหลัก
อืม
ๆเบื้องต้นนะคะที่ทำให้เกิดเรื่องกับตับ
หลักๆเบื้องต้นนะ อืม
ซึ่งอันเนี้ย เอ่อ เราก็จะไปดูว่าเกิดจากอะไร แล้วเราไปรักษาที่ต้นเหตุไม่ ไม่ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นเหล้าอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ แล้ว
ค่ะ
แล้วพวกไตล่ะครับ
ไตเหมือนกันเลยเอา
ถ้าไตเหมือนไกเหมือนกัน
อาเหมือนเหมือนกันเลยว่า ช คิดว่าอย่างงี้ค่ะ ถ้าสมมุติข้อที่ หนึ่ง คือไตกับตับเนี่ยมีหน้าที่ อันแรกคือถ้ามีของเข้าไปในร่างกาย ทำลายมันให้มันหมดฤทธิ์นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เอามันออก เพราะฉะนั้นตับกับไตเนี่ยทำงานร่วมกันถ้าเราบอกว่าเราใส่อะไรเข้าไปเยอะ
อืม
ๆ ไตเราก็ต้องทำงานหนักขึ้นเยอะ ๆ เพราะฉะนั้นสารเคมีที่มันไม่จำเป็น
อ๋อ
เราก็ไม่ควรจะใส่เข้าไป
เอางี้ถ้าถามเรื่องสุขภาพเลย
ค่ะ
ผม ผมอยากได้เรื่องหนึ่ง ผมคนชอบนะ
ค่ะ
เรื่องสุขภาพคือว่า พวกผมเนี่ยพักผ่อนน้อยเลย
อะฮะ
เพราะผมเป็นคนหลับลึก ก็คือหลับไม่ฝันอะคือเหมือนหลับไปแป๊บเดียวแล้วก็ตื่นมา
ค่ะ
อ้าว
อืม
เช้าแล้วเหรอ อะไรประมาณเนี้ยเราควรจะพักผ่อนวันหนึ่งเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
อย่างน้อยต้องใช้เวลาประมาณเท่าไรครับ?
โอเค มี สอง คำตอบค่ะ อันแรกก็คือว่าคุณภาพของการนอนกับระยะเวลาของการนอน
อืม
คุณภาพของการนอนเมื่อกี้พี่หลุยส์พูดเองเลยว่าผมเป็นคนที่นอนหลับลึกดีมากใช่ไหมคะ
ครับครับ
อันนี้ดีแล้วเนาะอันที่
อา
สอง คือระยะเวลาของการนอน ช่วงเวลาที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณสัก เอ่อ แปด ชั่วโมง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่แหละคือปัญหาของพวกผม
ต่อวัน อา
คือมัน มันทำไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ทีนี้ถามว่าถ้ามันไม่ได้ บางคนบอกว่า อุ๊ย ฉันก็นอนไป เจ็ด ชั่วโมง แต่ว่าตื่นมาแล้วยังไม่สดชื่นเลย แสดงว่าคุณภาพการนอนไม่ดี
อะฮะ อ๋อ
อา ตื่นมาแล้วยังรู้สึกไม่สดชื่น ตื่นมาแล้วยังง่วงอยู่นะคะเวลานอนมันคิดอะไรไปหมดหรือฝัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่โอเคเหมือนกัน
อืม ผมก็จะนอนอยู่ประมาณสัก สี่ มากสุดเลยประมาณ ห้า ชั่วโมง แต่
แล้วตื่นมาโอเคไหมอะคะ ตื่นมาสดชื่นดีไหมอะคะ?
ก็ แต่ คือเหมือนสมองมันทำงาน แต่ว่าผมเป็นคนหลับลึก ก็คือหลับไม่ฝันอะ
ค่ะ
คือเหมือนหลับไปแป๊บเดียวแล้วก็ตื่นมา อ้าว
อืม
เช้าแล้วเหรอ อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
นะ
อีก อีกอันหนึ่งเรื่องของการนอนน่ะค่ะ คือต้องบอกว่าชีวิตเราอะมันจะมีนาฬิกาชีวิตอยู่
อือฮึ ครับ
อา ซึ่งนาฬิกาชีวิตเนี่ยเขาจะตั้งเวลาให้ตัวเราใน
อ๋อ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีช่วงไหนหลับ ช่วงไหนตื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างบางคนบอกไปต่างประเทศเงี้ย
อือฮึ
พอเสร็จแล้วจริง ๆ เวลาเนี้ยมันควรจะต้องนอนแล้ว แต่ตอนนี้มันสว่าง
อา อ๋อ ที่บอกออก Jet lag อ๋อครับ
อา Jet lag ใช่ก็จะมีปัญหาเพราะว่า
อืออือฮึ
เราเปลี่ยนเวลา
เปลี่ยนเวลา
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน การนอน การใช้ชีวิต อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีผลนิดหนึ่งกับเรื่องของนาฬิกาชีวิตของเรา
อืม
แล้วก็พออายุเราเยอะขึ้น อา นาฬิกาชีวิตก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง ทำให้บางคนจะบอกว่าพออายุมากขึ้นก็จะนอนน้อยลง
ก็จริงนะ เหมือนเรา สมัยเราวัยรุ่นสัก ยี่ ยี่สิบถึงสามสิบ เนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะนอนสักตี หนึ่ง ตี สอง เราตื่นเลยบ่ายโมงนะบ่าย
อา อืม
สอง บ้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเราเริ่มอายุมาก เรานอนตี สาม
ก็ยังตื่นเร็ว
ก็ตื่นหกโมง นอนตอนไหนก็ตื่น หกโมง เจ็ดโมง ต้องตื่นประมาณเนี้ย
ค่ะ
มันเหมือนมันบังคับให้เราตื่นน่ะ
ค่ะ อาทีนี้ก็อาจจะต้องปรับเวลาการนอนไงคะ
นะครับ
สมมุติว่าถ้า
อือฮึ
ถ้าสมมุติบอกว่า โอเค ยังไงเวลานี้มันก็ต้องตื่น ก็ไม่ควรจะต้องนอนตี หนึ่ง แล้ว ไม่งั้นมันก็ไม่พอ
เออ ก็ทีนี้มัน ปัญหามันคือเราทำงานไปเลิกดึกไง
ใช่ไหม
นี่แหละทีนี้เราจะปรับปรุงสภาพร่างกายยังไง
ค่ะ
ถ้าเกิดเรานอนน้อยจริง ๆ ด้วยการบำรุงนะครับถ้า
อา โอเค อา อันแรกก่อนค่ะ สมมุติว่าถ้า ถ้ามันไม่ไหวจริง ๆ แล้วเราต้องตื่นขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
มันอาจจะมีช่วงเวลาให้เราแบบเหมือน Nap หรือว่าพักอีกทีหนึ่ง นอนกลางวัน ใช้คำนี้แล้วกัน
อ๋อ
อ่า บางคนก็อาจจะแบบเหมือนกับว่าตอนนี้มันตื่นแล้วแหละ อา เสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็อาจจะมีช่วงเวลา
หาเวลาว่างที่จะนอนได้อา
นอนอีกนิดหนึ่ง อ่า อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันที่ สอง ก็คือว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่าปรับได้ก็ปรับ แต่ถ้าปรับไม่ได้ก็คืออันนี้โชคดีตรงที่ว่านอนแล้วมันหลับลึก อย่างน้อยที่สุดมีช่วงเวลาหลับลึกให้ร่างกายได้พัก
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ พูดถึงเรื่องนี้มีอันหนึ่งค่ะ เรา เราได้ยินจากข่าวเนาะว่าพี่หลุยส์มีน้องที่เป็น
ครับ
เอ่อ ออทิสติก
อ๋อ Autistic ใช่ๆ
ใช่ไหมคะ ขอฟังประสบการณ์หรือว่าวิธีคิดที่บอกว่าเราไม่ค่อยเครียดเนาะ
อ๋อ
เพื่อสำหรับบ้านอื่นที่เขามีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ น้องเนี่ยตอนที่ออกมาเนี่ยเป็นเด็กปกติมาก เหมือนเด็กซนทั่วไปเลย
ค่ะ ค่ะ
จนน้อง สอง ขวบแล้วเนี่ย น้องยังไม่พูดเลย ด้วยเราที่เป็นพ่อแม่ในยุคนั้น ก็คือเป็นพ่อแม่รุ่นใหม่ไม่รู้เกี่ยวกับโรคพวกนี้
ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนโรคพวกเนี้ยที่เด็กที่เป็นออทิสติกในกลุ่มเนี้ยมันน้อยมาก
ค่ะ
อย่างเมื่อก่อนเราดูหนังออทิสติกเนี่ย
อืมๆ
อ่า อย่าง Forrest Gump เงี้ย
อาๆ
เราดูเราก็ไม่เข้าใจ เราดูว่า เออ มันสนุก แต่เราก็ไม่รู้มันคืออะไร เราก็ดูไป อ๋อ เออ แต่เขาเก่งนะ เออ เขาก็ทำนู่นทำนี่จนประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนมาเจอกับตัวเอง ผมก็มาดูความผิดปกติน้องก็คือชอบเล่นของหมุนๆ
อา
บางทีจักรยานก็ไปปั่นล้อให้หมุนแล้วก็นั่งดู
อืม
แล้วก็ไปนั่งรอดูพัดลมชอบของหมุน
อืม
ผมก็เลยเข้าไปโรงพยาบาลเด็ก
ค่ะ
ก็ให้หมอ test เสร็จแล้วตอนน้องสามขวบก็รู้ว่าน้องเป็นออทิสติก
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็ปัญหาดิ ปัญหาก็คือน้องจะต้องเรียนที่ไหน
อื
ปัญหาที่เรียนก่อนเลย
ม ค่ะ
ก็ไปสอบหา แต่ผมไม่เครียด
ค่ะ
แต่แม่เขาก็จะมีการวิตกหน่อยว่าเขาคือบ้านเขาเป็นบ้านเรียน
อืม ค่ะ
เขาก็จะสี่ขวบเรียนที่ไหนอนุบาลเรียนที่ไหนประถมเรียนที่ไหน
ค่ะ จะเรียนที่ไหนอาเข้าใจเข้าใจ ค่ะ
อ่า ปวชเรียนที่ไหน มหาลัยเรียนที่ไหน
ๆค่ะ
เขาเขาวาดฝันไปขนาดนั้นเลย
โอเค อืม
จนพอรู้ว่าลูกเป็น พอน้องได้ประมาณสักสี่ห้าขวบ
ค่ะ
ก็ต้องเข้าไปเรียนโรงเรียนร่วมแล้ว
อืม
ตอนพอเริ่มอายุสิบสองน้องเป็นอาการหนักขึ้น
ค่ะ อ๋อ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ น้องมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็ก นี่ก็คือปัญหาใหญ่เลย ติดกระดุมตัวเองไม่ได้ อาบน้ำให้ตัวเองไม่ได้
อืม
แปรงฟันไม่ได้ คือทำอะไรไม่ได้เลย ผมก็พยายามฝึกให้น้องเล่นดินน้ำมัน
ค่ะ
ทุกวิถีทางอ่าต่อจิ๊กซอว์หรืออะไรฮะ
อ๋อเป็นฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก
กล้ามเนื้อมัดเล็ก
เข้าใจ
ไม่ประสบความสำเร็จในตอนอายุสิบสอง
ค่ะ
ถึงสิบสามเนี่ย แม่เขาก็เลยเครียดหนัก ก็เลยต้องตอบเขาว่าได้แค่ไหนแค่นั้น ยังไงเขาก็เป็นลูกเรา เขาจะเป็นอะไรเราต้อง ต้อง ต้องเลี้ยงเขา ยังไงเขาก็ต้องอยู่กับเรา
เข้มแข็งมาก
เหมือนเหมือนเหมือนแล้วพอลูกโตขึ้น
ๆเลยค่ะ
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด โอ้ยลูกโตแล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้ แม่ก็จะเป็นอาการนี้ตลอดเขาก็ เขาอยู่กับลูกตลอดเวลา
อืม
เขาก็จะมีความเครียด
ค่ะ
ผมกลับมาพยายามเอาใจใส่เขา ให้เขารักเราอะ
อืม
เพราะอย่างน้อยเรารู้เขารักเรา ถ้าเป็นเด็กปกติเด็กยี่สิบป่านนี้ไปไหนต่อไหนแล้ว ไม่อยู่กับเราแล้วทุกวันเนี่ยต้องนอนกับผมมาตั้งแต่เล็กจนเนี้ยนอนข้างกันมาเนี่ยจนอายุยี่สิบยังนอนข้างกัน
อืม มองโลกในแง่ดีมาก มอง มอง มองด้านบวกมาก เคยมีความคิดหนึ่งไหมคะว่าตอนที่ทราบว่าน้องมีออทิสติกอะค่ะเคยอยากจะมีลูกอีกคนหนึ่งไหมคะ?
อืม เอาเล่าอย่างนี้ก่อนน้องเนี่ย
อืม
ผมเป็นคนที่มีมีลูกยาก น้องเนี่ยได้มาจากทำกิฟต์
อา
ในยุค อิกซี่ ที่มาใหม่ๆในยุคนั้นเลยเมื่อยี่สิบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ปีที่แล้ว ตอนนั้นมันไม่เหมือนเหมือนสมัยนี้
เข้าใจๆ
สมัยก่อนมันทำวุ่นวายมาก ยุ่งยากมาก ต้องมีการฝากเก็บไข่ไว้อะไร
อาโอเค
ผมก็พยายามเก็บนะ
โอเค
แล้วตอนแฟนก็ท้องเนี่ย แฝดนะ
ค่ะ
แฝดสอง
อืม
แต่ด้วยเขาไปเป็นไส้ติ่งแตก แล้วก็ไปผ่าไส้ติ่งตอนท้องได้ประมาณสามเดือนก็เลยน้องหลุดไปคนหนึ่งหลุดไปคนหนึ่งก็เหลือคนหนึ่งนะฮะ
อืม น้องคนหนึ่งก็เสียไป อ๋อค่ะ อืม
ก็ได้น้องมาเราบอกไม่เป็นไร เรามีเขาแล้ว
ค่ะ
เราอยู่เขาไปเถอะ เราไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะเป็นอะไร ไม่ต้อง อ่ะ ถ้าเขาเรียนไม่ได้ เขียนหนังสือไม่ได้ ไม่ต้องไปหาวิชาชีพ
อา
ผมมองงั้นก็ตอนนี้ให้น้อง ผมก็เปิดร้านขายของทั้งทีไม่ต้องขายก็ได้ เปิดร้านของชำ
เพื่อให้น้องได้มีอะไรทำ
อ่ะให้เขาขายอยู่กับยาย อยู่กับแม่เขา คือขายไปสนุก
ค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่อยากกำไรก็ไม่เป็นไร แต่มันกลับได้ แล้วลูกค้าก็มาซื้อ เพราะน้องก็เป็นคนจำคนแม่น เขาจะมีข้อดีก็คือเขาจะจำคนแม่น
อืม
อ่ะ คนนี้ชื่อนี้นะ คนนี้อยู่บ้านหลังนี้ บางทีก็ขับจักรยานตอนเย็นผมก็ฝึกให้น้อง
ลูกค้าก็อยากจะเข้ามาคุย
ขี่จักรยานตั้งแต่ประมาณสัก สี่ห้าขวบ
อาค่ะ
ปั่นจักรยานเนี่ยก็ออกกำลังกาย ก็เขาก็ขับมาเนี่ย จะยี่ จะยี่สิบปี สิบกว่าปีแล้ว
โอเค เอ่อ เท่า เท่าที่ฟังดูคือต้องบอกว่าพี่หลุยส์เป็นคนที่เข้มแข็งมาก แล้วก็เป็นคนมองโลกแง่ดี แล้วก็เป็นเสาหลักจริง ๆ ในแง่ของการซัปพอร์ตทั้งทางกายเนาะ แล้วก็ทางใจ
ใช่ ใช่
ของทั้งคุณแม่แล้วก็ของน้องนะคะ
เพราะตอนแรกกับแฟนเขาก็ทำงาน ตอนที่ อ่าอยู่ด้วยกันมาประมาณสิบปีแล้วไม่มี
ค่ะ
ไม่มี ไม่มีบุตรเงี้ย แล้วก็จนไปทำ
ค่ะ อื
แล้วเลยพอลูกเป็นอย่างนี้
ม
ผมก็เลยให้เขาออกจากงาน
ค่ะ อืม
ก็คือเลี้ยงลูกอย่างเดียว เลี้ยงลูกมาอย่างเดียวแล้วสิบกว่าปีแล้ว
โอเค
คือบอกเอางี้ เดี๋ยวภาระครอบครัว ผมทำเองแล้วกัน
อืม
ก็คือได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ จะยากจน จะ จะดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็มันเราต้องเลี้ยงไปอ่ะ บางทีผมเคยเจอที่ลูกก็เป็นออทิสติกแต่ว่าพ่อแม่ยากจนลำบากเงี้ย
อืมค่ะ ค่ะ
เขายังต้อง เขาก็ยังเลี้ยงได้อ่ะเขาลำบากกว่าเรายังเลี้ยงได้
อืม อืม
แล้วเราอ่ะ อย่างน้อยก็ดีกว่าเขาไม่มากก็น้อย แต่เราก็ยังเราก็ต้องเลี้ยงได้
ค่ะ
แล้วก็จุดสุดท้าย ถ้าน้องยังอยู่
ค่ะ
เราไม่อยู่เนี่ย เขาเคยถามเราว่าจะเป็นยังไง ก็มีคนหลายคนทำ ทุกคนก็ห่วงเราก็ห่วง
อืม
เพราะเรามองว่าคนหรือสัตว์เนี่ย พอจุดหนึ่งถึงจะมีสติดีหรือไม่สติดีเขาต้องกิน
อืม
ในเมื่อเขากินเนี่ยก็ต้องหาของกินได้ ในเมื่อที่เราวางแผนว่า เออ
อืม
น้องไปตักข้าวกินนะ
เข้าใจ ให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้
อ่ะ อ่ะ ให้ช่วยเหลือเรื่องกินก่อน อันดับเรื่องกิน
อือๆ
แล้วก็ผมก็พาไปว่ายน้ำ
อืม
ในเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
เขาอาจจะไม่ได้ว่ายเก่งเหมือนนั้น
แต่ช่วยเหลือตัวเองได้
ทีมชาติแต่ว่าคือตกน้ำตุ้มไปก็ยังต้อมแต้มต้อมแต้มที่ยังพอมีคนลงไปช่วยได้
ไม่ตกน้ำไม่จม เข้าใจ จริง ๆ จะบอกว่ามีมุมมองที่น่าสนใจมากใน ในมุมมองของคนดูแลนะคะแล้วก็อาจจะได้ประโยชน์กับคนที่อาจจะมีลูกหลานที่บ้านที่มีออทิสติกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินพี่หลุยส์บอกว่า ถ้าสมมุติว่า เอ่อ ไม่ว่าเราจะอยู่หรือจะไม่อยู่ลูกก็ต้องอยู่ได้เนาะ
ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามใน ในความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่อะ
เราต้องอยู่
เราก็ต้องอยากจะดูแลลูกเนาะใช่ไหมคะ
อะฮะใช่ครับ
ถามนิดหนึ่งว่าใน ในความรู้สึกของ ของพี่หลุยส์รวมทั้งภรรยาด้วยอะค่ะเป้าหมายในการใช้ชีวิตหรือว่าการดูแลสุขภาพในตอนเนี้ย
อืม อะฮะ
มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อยากจะให้มันเกิดอะไรขึ้นยังไง?
อาอย่าง อย่างแฟนเขาก็เขาอยู่บ้านอยู่แล้ว
ค่ะ
ไอ้เรื่องสุขภาพด้วยอายุเขาก็ไม่ใช่
ค่ะ
ก็ใกล้เคียงกับผมเนี่ย เขาก็มีเรื่อง
อืม
เอ่อ วัยของผู้หญิงอะเนาะ
ค่ะ
เราก็ไปออก พยายาม เป็นอะไรก็ไปปรึกษาหมอ ไปหาหมอเลยอา
ก็คือหมั่นตรวจสุขภาพแล้วก็ถ้ามีความผิดปกติก็ไป
อาแต่แต่ผู้หญิงเขาก็จะมีความเรื่อง ความ ความขี้ตระหนี่ ก็คือ
อา
อ่า เขามีประกันสังคม
อืม
เดี๋ยวรอประกันสังคมก่อน รอนู่นนี่นั่น ถ้ามันหนักไม่ต้องรอใคร
อืม
ไปตรงไหนก็ได้นะ
อืม
เราเสียเงินกับเรื่องพวกเนี้ย มันคุ้ม
โอเค
กับไอ้สิ่งที่เราเคยเสียเงินที่แบบสุรุ่ยสุร่ายเนี่ย
เข้าใจ
มากกว่าเยอะ
อา เอามาดูแลสุขภาพดีกว่า
นะครับ อา อย่าง อย่างผมเนี่ย ผมจะเป็นคนที่ อ่า เมื่อก่อนนี้พอเราเริ่มไปหาหมอปุ๊บ หมอบอกมีไขมันเยอะ
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนนี้ผมจะเป็นคนที่กินกาแฟตอนเช้า
อือ ๆ ค่ะ
กับตอนเย็น เมื่อก่อนกินกาแฟที่เป็น three in one
อืม ก็ลดเปลี่ยน
ก็มาเปลี่ยนเป็นกาแฟดำ
ค่ะ
อะ สอง มื้อ มันก็เยอะไปเปล่า ก็เหลือ
วันละมื้ออา
วันละมื้อ อา ก็ประมาณนี้ เพราะพ
ก็คือดูแลสุขภาพมากขึ้น
ใช่ แล้วผมอะเป็นคนที่กินของค่อนข้างชอบกินผักอยู่แล้ว ชอบกินพวกผักจิ้ม
อืม
พวกอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ชอบกิน อย่างข้าวก็ลดน้อยลงกินกับให้เยอะขึ้น
ค่ะ อา
อะไรประมาณ กินเนื้อสัตว์ให้มากขึ้น
ดูแลตัวเองมากขึ้น
อา ดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่ไหมคะอา
เพราะเราพักผ่อนน้อยมาก
โอเคค่ะ
อะฮะ
แล้ว แล้วการดูแลตัวเองมากขึ้นในที่นี้นี่คือเพื่อตัวเรา แล้วก็เพื่อลูกของเราด้วยในอนาคตถูกไหมคะ?
ใช่ๆ ๆเพราะ เพราะว่าเราต้องทำงานต่อไปอะ ในในเมื่อเรายังทำงานหนักขนาดเนี้ย
อืม
เราก็รู้ว่า เฮ้ย ด้วยอายุเราตอนเนี้ยเรารู้เลยว่าเราเริ่มถดถอย
จริง ๆ สิ่ง สิ่งที่ทำอยู่อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เพราะว่าจริง ๆ ต้องบอกว่าโดยพื้นฐานเป็นคนที่เลือกกินดีอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการออกกำลังกายก็มีการทำอยู่อย่างสม่ำเสมอ พยายามนอนให้เพียงพอ แล้วก็หลับลึกเนาะ
ใช่ครับ
เรื่องของการจัดการความเครียดอันนี้ก็ทำได้ดี เพราะฉะนั้นจริง ๆ อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วอะค่ะ
อาครับ
แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินพี่หลุยส์บอกว่าเราอยากจะทำโครงการเพื่อเด็กกลุ่มนี้
ใช่ครับตอนนี้ผมก็ทำรายการเกี่ยวกับน้องเนี่ย
อยาก อยากทำอะไรนะคะ?
ก็คือผมจะเอาเด็กออทิสติกกับเด็กดาวน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอาไปทำภารกิจ
อา
นะครับ ก็คือจะมีเด็กออทิสติกคนหนึ่ง แล้วก็จะมีเด็กดาวน์ซินโดรมคนหนึ่ง ให้เขาไปด้วยกัน เพราะเด็กดาวน์เนี่ยเขาก็จะมีการประมวลผลมากกว่าการประมวล
สติปัญญา อา
ประมวลผลมากกว่า
โอเค
อย่างเด็ก เด็กออทิสติกจะประมวลผลช้ามาก
อา
แต่เด็กดาวน์น่ะเขาจะไปเรื่องแค่หน้าตา เขาจะช่วยเหลือตัวเองอาบน้ำนู่น
อา
ให้เขาไปด้วยกัน
ค่ะ
สมมุติพาให้เขาไปเที่ยวสวนสัตว์
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาไปซื้อตั๋วกันเอง
อืม
ไอ้พาไปดูกันนู่นนี่นั่นกันเอง อะไรประมาณเนี้ย แต่เราก็ดูห่าง ๆ แล้วก็ไปด้วย
เพื่อเพื่อจะให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้โดยที่อาจจะไม่มีเรา
อะไรเงี้ย
แล้วก็ดูได้
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ไปช่วยเหลือ อ่าโครงการของเด็กออทิสติกในประเทศเราเนี่ยจริงๆยังมีเยอะนะฮะที่เป็นโครงการอย่างอ่าที่เพิ่งไปมาก็วัดห้วยหมู
ค่ะ ค่ะ
ที่หลวงที่พระเลี้ยงเด็กออทิสติกไปแปดสิบคน
ว้าว
นะฮะเพราะว่าเด็กออทิสติกจะหาที่เรียนยากมาก
อืม
อย่างเราถือโชคดีเรายังมีพวกมีเพื่อนอ่าฝากที่นี่โรงเรียนนู้นได้โรงเรียนนี้ได้เพราะครูเขาจะรับก็ก็ต้องมา
ค่ะ
test ว่าเด็กคนนี้เรียนได้ไหม
ดูแลตัวเองได้ด้วยไหมค่ะ
อ่าถ้าเรียนแล้วก็หลวงพ่อก็เลี้ยงไว้แล้วก็ยังมีที่อีกหลายๆที่นะที่เป็นลักษณะเนี้ยที่ดูแลเด็กออทิสติกที่บางทีไร้บ้านก็มีนะ
อืม ค่ะ
อ่าแล้วออทิสติกแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยก็มี
เข้าไปช่วยในที่นี้ คือเหมือนกับไปบริจาค
ทุกอย่างครับ
หรือว่าไปทำ
ทุกอย่างทั้งบริจาคทั้งหาช่องทางไปฝึก
อ๋อ อา
นะครับผมก็จะไปฝึกน้องเดือนละครั้งก็คือเด็กทั่วประเทศเนี่ยเมื่อก่อนผมเคยพาอ่าลูกชายไปฝึก
ค่ะ
ขี่ม้า
อืม
น้องขี่ม้าเป็นนะ
ค่ะ
อ่าฝึกขี่ม้าที่สนามเป้าผมก็ไปที่เราเข้ามาเราก็เห็นเขานั่งรอกันประมาณยี่สิบกว่าคนมีลูกด้วยมากับลูกมากับเต้าอ่าบางทีเราไปนั่งรอก็ไปนั่งคุยกับเขาก็เขาก็บอกว่ามารอคิวนั่นคือมารอคิวแล้วมากี่ครั้งมาประมาณหกเจ็ดครั้งแล้วยังไม่ได้คิวเพื่อจะให้ลูกฝึกหนึ่งครั้ง
ๆ อืม อ๋อ มาเพื่อจะหาคิว ยังไม่ได้จะมาฝึกด้วย
ใช่ ใช่ฮะทีนี้ผมก็เลยมาคิดไอเดียว่าฟุตบอลบำบัดยังไม่เคยมี
อืม ก็เลยให้เด็กเล่นฟุตบอล
ใช่ผมก็ตั้งเป็นโครงการฟุตบอลบำบัดเพราะเด็กพวกนี้ต้องหนึ่งต่อหนึ่งทีนี้เรามีเพื่อนศิลปินแต่ก็ไม่ได้ไปเตะฟุตบอลนะฮะก็แค่ไปพาวิ่ง
อา เข้าใจค่ะ
นะฮะให้ก็มีสังคมแล้วกับกับเพื่อนแล้วก็ทำงานเป็นกลุ่มแล้วก็ฝึกแค่หันซ้ายเอาลูกบอลส่งให้กันหรือโยนให้กัน
อา เข้าใจ อาจจะไม่ใช่เป็นการเตะฟุตบอล
อ่า
แต่ว่าใช้ฟุตบอลเพื่อที่จะให้
อ่าไม่ไม่ใช่เป็นการฝึกอ่าแต่ถ้าคนไหนเตะได้เราก็ดูพัฒนาการเขาว่าเขามีโฟกัสได้แค่ไหนนะแล้วก็มารวมกลุ่มกันกินอาหารให้ทำกับข้าวกันเองอะไรประมาณนี้ครับ
มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ค่ะ อืม เค เป็นเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ทำให้เด็กสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ ใช่ๆ
แล้วตอนนี้คุณแม่ คุณแม่น้องเป็นไงบ้างคะเครียดน้อยลงไหมคะ
คุณแม่
หรือว่าโอเคขึ้นไหมคะ?
เขา เขาก็ทะเลาะกันเองกันอยู่สองคนแม่ลูกนะแล้วก็มีมันก็มีบ้างคนเขาอยู่อยู่ทุกเวลาถ้าจะให้บอกพ่อแม่ที่ลูกเป็นออทิสติกเนี่ยผมเคยดูบางคลิปเนี่ยบางคนก็ควบคุมน้องไม่ได้
<chuckles> ค่ะ อืม
ที่เราควบคุมน้องไม่ได้เพราะเขาไม่ควบคุมตั้งแต่เล็ก
อา
ต้องพยายามควบคุมน้องตั้งแต่เล็กเลยตั้งแต่เริ่มรู้ว่าลูกน้องเป็นสามขวบสี่ขวบ
ค่ะ
ต้องพอถ้าน้องสิบกว่าแล้วเนี่ยจะควบคุมยากแล้วยากยากแล้วถ้าเขาเป็นคนที่ทำร้ายคนอื่นหรือว่าทำร้ายตัวเองเนี่ย
มันยาก ค่ะ ค่ะ
มันจะยากแล้วบางคนเนี่ยพอเขาทำร้ายตัวเองเขามัดไปแก้ปัญหาด้วยการมัด
อื
ยิ่งมัดยิ่งทำให้เขามีเครียดมากขึ้น
ม ต่อต้านและเครียดด้วย
เราต้องใจเย็นอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เหมือนเราสอนสอนนักเรียน
ค่ะ
อ่ะ อ่า ไปปลูกต้นไม้
อือฮึ
เราต้องสอนประมาณสัก สาม ครั้ง สี่ ครั้ง เด็กก็น่าจะทำได้แล้ว แต่ถ้าเราสอนเด็กออทิสติกปลูกต้นไม้
สิบครั้ง <chuckles>
เป็น ร้อย ครับ
อ๋อ โอเค
ต้องใช้คำว่าเป็น ร้อย ครั้ง แล้วบางทีพอมันข้าม
อืม
มันผ่านเวลา
ลืม
ลืม ต้องเริ่มต้นใหม่ เราก็ต้องทำ เริ่มต้นใหม่ก็ต้องทำ เพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นพอ
โอเคค่ะ ต้องมีความรักที่มากพอ
นะ
แล้วก็ใจเย็น
เพราะ เพราะอย่างน้อยเรารักอยู่แล้ว เราคิดว่าเขาเป็นลูกอะ
ใช่
เราไม่ฆ่าเขาอยู่แล้ว
เข้าใจ
ยังไงเราฆ่าลูกเราเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่กับเราให้ได้ พอเขาเริ่มดื้อปุ๊บ เปลี่ยนพฤติกรรมเลย หาอะไรที่เขาชอบมา
อืม
อันนี้ลูกพ่อมีนี่มาเอาไหม
อ๋อ
ๆ ๆ ต้องเปลี่ยนจากตรงนั้นไป แล้วเขาจะลืมไปเอง
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม เฮ้ย เดี๋ยวพ่อจะไปแล้ว ไปขึ้นรถด้วยกันไป ไปเที่ยว ก็แค่พาขับรถ ก็พาเขาไปรอบหนึ่ง
ดึงความสนใจเขาไปอีกเรื่องหนึ่ง
อาเบี่ยงเบนความสนใจตรงนั้นไปเสีย
โดย โดยเอาเรื่องที่เขาชอบ หรือเรื่องที่เขา
อา
พอใจ
นั่นนะ คือเราต้องพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมเขาแค่นั้นเองครับ
โอเคค่ะโอ้โฮ วันนี้เนี่ยได้อะไรเยอะมากเลยนะคะกับการพูดคุย
ครับ
จะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้จากพี่หลุยส์นะคะ อันที่ หนึ่ง ก็คือชีวิตเราเลือกเอง ไม่ว่าเราจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมอันไหนนะคะ แต่เราเลือกที่จะใช้ชีวิตของเราได้ อันที่ สอง ก็คือว่าไม่ว่า เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นไปตามความคาดหวังของเราหรือเปล่า แต่ว่าเราสามารถที่จะสร้างความหวังที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่อาจจะไม่ได้สมหวังในเรื่องของลูกได้
อืม ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะได้ความรู้แล้วก็ได้ประโยชน์ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ครับ
ทั้งที่มีลูกที่เป็นออทิสติกและไม่ใช่ออทิสติก เพราะว่าจริง ๆ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะต้องบอกว่าลดความคาดหวังกับลูก
ใช่
ใช้ความรักนำทาง ยังไงก็คือลูกของเรานะคะ
ใช่
แล้วก็มันมีหลาย ๆ อย่างเลยที่ ที่พี่หลุยส์พยายามบอกในแง่ของเทคนิคในการที่เอามาใช้ ซึ่งเชื่อว่าใช้ได้ทั้งกับเด็กปกติและเด็กออทิสติก
ใช่ครับ
เพื่อจะให้ครอบครัวมีความสุข ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ครับ ครับ
แล้วการใช้ชีวิตแบบเนี้ยค่ะ มันทำให้เรามีปัญหากับเพื่อนที่อยู่ด้วยกันไหมคะ
ครับ
เพราะว่าเด็กวัยรุ่นหลายคนเนี่ย
อืม
มันเป็นเพราะเพื่อนที่มันจะต้องเข้าไป
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นดื่มเหล้า
อา
สูบบุหรี่ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือถ้า ถ้ามองตรงมุมเนี้ย มันอยู่ที่ตัวเรา
อืม
คือเพื่อนก็คือเพื่อน เราก็บอกเฮ้ย
ค่ะ
เฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่เอาดีกว่า แต่มันก็มีเพื่อนที่แบบว่าอยากให้เราติดกับมันด้วย
อืม
มีนะ ผมเคยเจอ นี่ นี่ประสบการณ์ที่เห็นมา
ค่ะ
คนนี้ติด
ค่ะ
แต่คนเนี้ยเริ่มติดหนักแล้วไม่มีเงิน
อืม
ก็ต้องหาเครือข่าย
อ๋อ
ชวนเพื่อน เฮ้ย มาติดด้วยกัน เพราะไอ้นี่มีเงิน
อา
คนนี้มีเงินอะ มาติดด้วยกันแต่เราก็เลยมองว่ากลุ่มเนี้ยเราไม่ต้องคุย
เข้าใจ
เพราะเขาคุยกับเราไม่รู้เรื่อง
อืม
เราก็ปล่อยเขาไป แต่ก็คุยกัน เพื่อนกันก็คุยก็แค่ทักทาย
เข้าใจ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน